สวัสดีครับพี่น้องชาววัว กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากห่างหายไปประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับ ที่หายไปก็เนื่องจากผมมีภารกิจเร่งด่วนนะครับ ต้องไปทำคอกวัวใหม่นะครับ ขยายเพิ่มอีกหนึ่งหลังนะครับ เป็นคอกวัวขนาดกว้าง 15 เมตร ลึก 12 เมตรนะครับ รวมประมาณพื้นที่นะครับ 180 ตารางเมตรนะครับ ที่ต้องสร้างคอกใหม่นะครับ ก็เพราะว่า คอกปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากเราเลี้ยงวัวหลายรุ่นนะครับ เรามีรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะครับ แล้วก็ ไอตัวรุ่นเล็กเนี่ยเมื่อมาเลี้ยงรวมกันกับรุ่นใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะได้กินไม่เต็มที่นะครับ ตัวรุ่นใหญ่ก็จะรังแกตัวเล็ก เราก็เลยต้องสร้างคอกใหม่แยกขึ้นมาอีกคอกหนึ่งเพื่อที่จะย้ายตัวที่เปราะบางนะครับ ตัวรุ่นเล็กตัวเปราะบางนี่นะ ให้มาอยู่ในคอกใหม่นะครับ เขาจะได้กินอย่างเต็มที่นะครับ คอกใหม่ของผมนี่นะครับ ก็โครงสร้างหลักๆก็เป็นไม้ยูคานะครับ ตัวเสานี่เป็นยูคา ขนาดหน้าตัดประมาณ 8-10 นิ้วนะครับ ผมฝังลงดินเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ปูนต่อ ไม่ได้ใช้เสาปูนต่อนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ใช้เสาปูนต่อก็เนื่องจากว่า ผมเห็นอย่างที่คุณพ่อเคยใช้เสาปูนแล้วก็มาต่อไม้ยูคานะครับ พอผ่านไปสักพักเนี่ยเสาปูนมันจะแตกเสามันระเบิดนะครับ ผมก็เลยเอาฝังลงดินเลยดีกว่า แล้วก็ ในอนาคตถ้า เสามันจะผุนะครับ ก็คือเสายูคา ขนาดนี้นะครับ 8-10 นิ้วเนี่ยหน้าตัด 8-10 นิ้วเนี่ยเขาจะมีแก่นแล้วนะครับ ในอนาคตถ้านานๆไปเนี่ยเขาจะผุก็จะบริเวณแค่กระพี้นะครับที่จะผุแต่ก็ยังเหลือแก่นอยู่ พอถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเอาปูนเนี่ยครับ มาเทล้อมเสาอีกรอบหนึ่งนะครับ เขาก็จะแข็งแกร่งได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ตัวโครงสร้างหลังคานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้สีลายสำเร็จรูปนะครับ ก็ แต่ตอนหลังมาเนี่ยผมเปลี่ยนมาใช้ ยูคานะครับ ไม้ยูคาเนื้อที่ประมาณหน้าตัดประมาณสัก 2 นิ้วนะครับ ก็ประหยัดได้เยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งแรงนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ดีกว่าแปสำเร็จรูปนะครับ ตัวรางอาหารผมใช้รางอาหาร เป็น เมทัลชีทแผ่นเรียบนะครับ กว้าง 90 เซนติเมตรนะครับ ก็ ใช้โครงสร้างเป็นไม้ยูคาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปูไม้อัด แล้วก็ค่อยปูแผ่นเรียบทับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ตัวไม้อัดเนี่ยผมลองใช้ดูนะครับว่ามันจะทนได้แค่ไหนในอนาคตผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นไม้กระดานมากกว่านะครับแต่พอดีงบประมาณจำกัดนะครับ คอกทั้งหมดที่ผมทำไปเนี่ยงบประมาณไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ ก็ ถือว่า ลงทุนไม่มากนะครับ ผลตอบแทนมาก็น่าพอใจพอสมควรได้คอกที่โล่งๆ การถ่ายเทอากาศที่ดีแสงแดดส่องถึงนะครับ รางอาหารก็ใช้งานดีนะครับรางอาหารกว้างนะครับ เราก็สามารถที่ใส่ฟางใส่อะไรลงไปได้เลยนะครับ ผมใช้เวลาในการสร้างคอกตัวนี้นะครับหลังนี้นะครับ7 วันเต็มๆนะครับ7 วันเต็มๆมีช่าง4 คนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วย ตัวผมนั้นก็ไม่ได้อยู่ ทำงานเต็มเวลานะครับก็จะมีวิ่งหาซื้อของอะไรด้วยนะครับก็หลักๆก็จะมี2 คนที่เต็มเวลานะครับส่วนอีก2 คนก็จะเดี๋ยวมาช่วยบ้างเดี๋ยวไม่ได้มาช่วยไม่ค่อยเต็มเวลานะครับ ก็ถือว่าใช้แรงงานไม่มากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้ใช้เวลาเต็มๆก็น่าจะใช้เวลาสั้นไปกว่านี้นะครับ คือผมทำงานโดยเน้นประสิทธิภาพเป็นหลักนะครับ เรื่องของการเลี้ยงวัวตอนนี้ผมก็ยังใช้ แกลบหมักกับ เปลือกมันล้างหมักยีสต์อยู่นะครับใช้ด้วยกันก็ยังได้ผลที่น่าพอใจอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เนื่องจากฝนเริ่มตกแล้ว ชาวบ้านก็เริ่มไถนาแล้วนะครับเริ่มหว่านข้าวแล้ว เราก็ต้องขังคอกยืนโรงแล้วนะครับ แน่นอนว่าก็ต้องซื้ออาหาร มากขึ้นนะครับจากครั้งแรกเนี่ยที่เรา ปล่อยทุ่งเนี่ยจากเมื่อก่อนที่เราปล่อยทุ่งนี่นะครับเราให้แค่มื้อเดียวคือมื้อเย็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องให้เป็น2มื้อนะครับ ก็ทั้งเช้าและเย็นนะครับโดยตอนเช้าเนี่ยประมาณ 8 โมงถึง 9 โมงนะครับผมก็ให้รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ให้กินฟางทั้งวันนะครับ แล้วก็มาให้อีกทีหนึ่งให้อาหาร TMR นะครับอีกทีหนึ่งก็ตอนเย็นนะครับประมาณสัก บ่าย 3 โมงครึ่งบ่าย 4 โมงไปจนถึง 6 โมงนี่นะครับ ก็ให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็กลางคืนก็ให้กินฟางต่อนะครับ ช่วงนี้เราก็มีการเตรียมสต็อกฝุ่นข้าวโพดเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้เยอะขึ้นนะครับ เรื่องของสถานการณ์ราคาวัวนะครับก็ยังถูกอยู่แต่ว่าก็มีการซื้อขายกันคึกคักนะครับมีการซื้อขายช่วงนี้ผมสังเกตเห็นพอดีว่าคอกวัวของผมนะครับมันเป็นทางผ่านสำหรับ จะเข้าไปที่ตลาดนัด วัวบ้านสวายนะครับตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทุกวันจันทร์นี่นะครับก็จะมีการนำวัวไปขายเนี่ยครับผมก็จะเห็นรถขนวัวหลายสิบคันนะครับวิ่งผ่านฟาร์มของผมนะครับ ก็ เห็นว่าขายดีกันทุกคนนะครับ ขากลับมาก็ตีรถเปล่ากลับมาทุกคนแสดงว่าน่าจะขายดีกันทุกคนนะครับแต่เท่าที่สืบก็ราคาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำอยู่นะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าปกติอยู่ ซึ่งผมก็แอบดีใจเล็กๆนะครับเพราะว่า ผมก็วางแผนว่าจะซื้อวัวเพิ่มขึ้นนะครับเข้าฟอกคอกอีกเรื่อยๆนะครับ ประมาณอีกสัก 4-5 ตัว ปีนี้ตั้งใจว่าจะขยายฝูงให้ได้40ตัวนะครับ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็นำเข้าวัวเข้าอีก2ตัวนะครับเป็นวัวชาโรเล่เลือดสูงนะครับคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 80% นะครับ ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ลักษณะวัวที่ดีนะครับแล้วก็ จ่ายในราคาเท่ากันนะครับตัวละ 7,500 นะครับแต่ว่า ผมได้วัวที่ ตัวใหญ่กว่าที่ผมซื้อในราคานี้นะครับเมื่อปีที่แล้ว นะครับ ก็ ดีใจครับที่ซื้อวัวได้ในราคานี้นะครับแล้วก็หวังว่า ในอีกสัก 2-3 เดือนนะครับราคาจะยังไม่ขึ้นมากนะครับ เมื่อสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มีข่าวว่า ทางราชการเนี่ยจะอนุญาตให้นำเข้าวัวพม่าอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่น้องชาววัวของเราก็ตกอกตกใจกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับคิดว่า เรื่องของวัวพม่าเนี่ยมีผลต่อราคาวัวของเราค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่า ช่วงประมาณปีกว่าที่ผ่านมานะครับที่ ยกเลิกนำเข้าวัวพม่ามาเนี่ยนะครับราคาวัวของบ้านเราก็ยังถูกลงเรื่อยๆนะครับ นั่นมันก็เป็นตัวชี้บ่ง อันหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ผมว่าสาเหตุที่ทำให้วัวในบ้านเราเนี่ยราคาถูกนะครับมันไม่ค่อยจะมีมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องของกลไกตลาดนั่นนะครับ demand supply เพียงแต่ว่า demand ของตลาดมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ supply ของตลาดมันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันไม่ match กันนะครับเราคิดว่าวัวก็คือวัวแต่จริงๆแล้ววัวแต่ละสายพันธุ์มีความแตกต่างกันนะครับ เขียงเนื้อต้องการวัวที่ กระดูกเล็กหนังบางนะครับแก่ๆเนื้อแน่นๆนะครับ หัวเล็กๆนะครับกระดูกเล็กๆแต่ว่าเราก็นิยมเลี้ยงกระดูกขาวัวกระดูกใหญ่ๆขาใหญ่ๆหนังหนาๆกันนะครับ ตัวแล้วก็ตัวใหญ่กว่าที่ตลาดต้องการนะครับตลาดต้องการประมาณ 400-500 กิโลแต่เราไปเลี้ยงวัว 600-700 กิโลเนี่ยนะครับมันก็คนละตลาดกันนะครับ เมื่อมันคนตลาด มันก็เหลือสิครับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาปัจจัยพื้นฐานง่ายๆนะครับ เราลองไปถามเขียงเนื้อดูนะครับว่าเขาต้องการอะไรนะครับแม้แต่ตัวผู้บริโภคเองนะครับคนกินเนื้อเองเนี่ยนะครับ เขาก็ชอบที่จะกินเนื้อวัวไทยนะครับวัวไทยกระโดนเนี่ยครับไทยกระโดนไทกี้นะครับชอบกินมากกว่าวัวลูกผสมบรามันนะครับ ลองไปดูตลาดให้ดีนะครับแล้วเรามัวแต่เลี้ยงวัวลูกผสมบรามันหนังหนาๆแดงๆเนี่ยครับขาใหญ่ๆนี่นะครับมันจะไปเจาะตอบโจทย์ตลาดได้ยังไงล่ะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ สวัสดีครับ